Checklist ราคารถยนต์ไฟฟ้าล่าสุด รุ่นไหนเปิดตัวในไทยแล้ว และรุ่นไหนปรับราคากันบ้าง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมา checklist รถยนต์ไฟฟ้าแต่ละค่าย ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีรถยนต์ไฟฟ้าหลายค่ายหลายแบรนด์ เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ หรือบางค่ายมีการปรับราคากันรัวๆ เพื่อแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดในประเทศไทย และหลังจากนี้นะครับก็ยังคงมีรถยนต์อีกหลายรุ่นที่จอดทยอยเปิดตัวจากแต่ละค่าย เพื่อตอบโจทย์กับผู้ใช้งานในประเทศไทยทุกรูปแบบ ซึ่งในคลิปนี้นะครับทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาเช็คราคาล่าสุด รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวล่าสุดของแต่ละค่ายกันนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ขอเริ่มที่แบรนด์ mg ก่อนเลยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีการปรับราคา mg แซด เอส อี วี โฉม สองพันยี่สิบสอง โดยปรับลดสูงสุดถึง สามแสนห้าหมื่น บาท ทำให้ mg แซด เอส อี วี รุ่น D นะครับ มีราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ mg แซด เอส อี วี รุ่น X Sunroof ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งทาง mg นะครับ ยังรับประกันคุณภาพตัวรถนาน สี่ ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี mg Home Charger ฟรีสาย วี ทู แอล หนึ่ง ชุด ในส่วนของ mg อี พี นะครับ เท่าที่เห็นราคาล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน mg อี เอส ราคาล่าสุดเท่าที่เห็นนะครับ รถออกศูนย์ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยในบางโชว์รูมสามารถติดต่อขอส่วนลดได้อีกหรือไม่นะครับ เพราะหากเปิดไปดูโพสต์ตามโซเชียลมีเดียนะครับ จะเห็นเซลล์เข้ามาลดราคาอีกในบางโชว์รูมนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสองหมื่น บาท ซึ่งราคาก็ไม่ใช่ราคาอย่างเป็นทางการจาก mg นะครับ ยังไงก็ลองติดต่อสอบถามแต่ละโชว์รูมได้ ส่วน เอ็ม จี โฟร์ นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงราคาเดิม โดย เอ็ม จี โฟร์ ดี Standard Range นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วน เอ็ม จี โฟร์ เอ็กซ์ Standard Range นะครับ แบตเตอรี่ สี่สิบเก้า กิโลวัตต์อาวเช่นกันนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าพันเก้าร้อย บาท และ เอ็ม จี โฟร์ วี Long Range แบตเตอรี่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และ เอ็ม จี โฟร์ X Power ที่ให้ความแรงระดับ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิด หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ กับแบตเตอรี่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน สี่ ปีหรือ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ส่วนแบตเตอรี่นะครับมีการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานเลยทีเดียว ประกันภัยชั้นหนึ่งนาน หนึ่ง ปี Home Charger และในส่วนของ เอ็ม จี Maxus ไนน์ เอ็ม พี วี ไฟฟ้ารุ่นใหญ่จากทาง เอ็ม จี นะครับ ในรุ่น X ราคาจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ เอ็ม จี Maxus ไนน์ รุ่น V ราคาจะอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน เอ็ม จี Maxus เซเว่น นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นสุดท้ายของ เอ็ม จี นะครับ นั่นก็คือ Sport Roadster อย่าง เอ็ม จี Cyberster ที่เพิ่งเริ่มส่งมอบไปนะครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งทั้ง เอ็ม จี โฟร์ นะครับ เอ็ม จี Maxus ทั้งสองรุ่นและ เอ็ม จี Cyberster มีการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานจากทาง เอ็ม จี ตามเงื่อนไขที่ เอ็ม จี กำหนดนะครับ มาต่อกันที่ค่าย byd กันบ้างนะครับ ซึ่งค่ายนี้น่าจะไม่ต้องไปซอกแซกตามโซเชียลนะครับ ว่าเซลล์ของโชว์รูมไหนจะลดราคาเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากนโยบายค่ายนี้นะครับ มีการปรับให้ราคาเท่ากันทั้งประเทศ โดยราคารถยนต์ไฟฟ้า byd นะครับ รุ่นเริ่มต้นนั่นก็คือ byd Dolphin รุ่น Standard Range ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Extend Range ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยยังมาพร้อมกับประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบ ประกันตัวรถ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด แปด ปี สายอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือ วี ทู แอล สายชาร์จเคลื่อนที่ เอ ซี Portable และอื่นๆ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า byd Dolphin รุ่นที่ผลิตในไทยนะครับ อาจจะมีการปรับราคาอีกหรือไม่นะครับส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ byd Atto ทรี ที่มีการปรับราคาเหมือนกันนะครับ โดย byd Atto ทรี รุ่น Extend Range โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่มีระยะวิ่งสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อหนึ่งการชาร์จมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี มีการปรับราคาเหลืออยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท byd Atto ทรี โมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ละรุ่นนะครับ ก็มีการปรับราคาเช่นกัน โดย byd Atto ทรี รุ่น Dynamic โมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มีการปรับราคาเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท byd Atto ทรี รุ่น Premium มีการปรับราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท byd Atto ทรี รุ่น เอ็กซ์ เท็น นะครับ โมเดลปี สองพัน ยี่สิบสี่ มีการปรับราคาเหลืออยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบ ประกันตัวรถ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด แปด ปี สายอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือ วี ทู แอล สายชาร์จเคลื่อนที่ เอ ซี Portable และอื่นๆ ส่วนซีดานไฟฟ้าอย่าง BYD Seal นะครับ รุ่น Dynamic ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท BYD Seal รุ่น Premium นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ BYD Seal รุ่น Performance นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะกำลังรออยู่นะครับ เพราะว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้แล้วเช่นกัน นั่นก็คือ BYD เอ็ม ซิก หรือว่า BYD อี ซิก Minor Change นั่นเอง มาต่อกันที่แบรนด์ Wuling กันบ้างนะครับสำหรับ Wuling Air อี วี นะครับ รุ่น Standard Range ราคาเท่าที่เห็นล่าสุดนะครับ อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท และ Wuling Air อี วี รุ่น Long Range นะครับ ราคาล่าสุดเท่าที่เห็นนะครับ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ส่วน Wuling ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ นั่นก็คือ Wuling Bingo โดยรุ่นเริ่มต้นหรือรุ่น เอ ซี นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นที่มี fast charge นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มาที่ค่ายฉางอานกันบ้างนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้ก็อาจจะมีการเปิดตัว Avatr หนึ่งหนึ่ง SUV ไฟฟ้าสุดพรีเมียมที่หลายๆคนรอคอยมานานนะครับสำหรับรถเล็กอย่างฉางอานลูมินนะครับ รุ่นเริ่มต้นที่ชาร์จ เอ ซี ได้อย่างเดียวนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่นที่ชาร์จได้ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งฉางอานนะครับ ก็มีรับประกันคุณภาพตัวรถ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร และฟรี home charger ส่วน Deepal แอล โอ เซเว่น นะครับ หลังจากที่มีการเพิ่มรุ่นย่อย ราคาล่าสุดนะครับสำหรับ Deepal แอล โอ เซเว่น เอส นะครับที่เป็นรุ่นย่อยมาใหม่นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และ Deepal แอล โอ เซเว่น รุ่นธรรมดานะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรุ่นย่อยที่เพิ่มมาใหม่นะครับ จะวิ่งได้เพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนรุ่นเดิมที่ขายกันอยู่ปกตินะครับ จะวิ่งได้ไกล ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี รวมถึง Deepal เอส โอ เซเว่น นะครับ ที่เพิ่มรุ่นย่อยมาใหม่เช่นกัน ซึ่งราคาล่าสุดของ Deepal เอส โอ เซเว่น นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Deepal เอส โอ เซเว่น แอล นะครับ ที่มีการเพิ่มความจุแบตเตอรี่ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้ ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรุ่น Standard นะครับ จะวิ่งได้ไกล สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ ส่วนรุ่น L นะครับ จะวิ่งได้ไกล ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี โดยทางฉางอานนะครับ มีการรับประกันคุณภาพตัวรถนาน แปด ปี หรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ แปด ปี หรือ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ฟรี home charger พร้อมติดตั้ง และประกันภัยชั้นหนึ่งนาน สอง ปี ขอข้ามมาที่ฝั่งของ Mercedes-Benz กันบ้างนะครับ ซึ่งล่าสุดมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Mercedes-Benz อี คิว อี สามร้อย ซีดาน ที่ให้ขุมพลังมาถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร วิ่งได้ไกล หกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี กับราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งทาง Mercedes-Benz นะครับ รับประกันคุณภาพตัวรถ ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง รับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปีหรือ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mercedes-Benz Protection นาน สาม ปี ฟรีค่าบำรุงรักษานาน ห้า ปี และฟรีค่าชาร์จไฟ ดี ซี ไม่จำกัดจำนวนครั้งนาน หนึ่ง ปี ในสถานีชาร์จ Mercedes-Benz อี คิว อี สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี เอ เอ็ม จี Dynamic ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาท และ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus Sedan ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท และราคาของ Mercedes-Benz อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี ที่มาพร้อมกับขุมพลัง สามร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด แปดร้อย นิวตันเมตร วิ่งได้ไกล หกร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ กับราคาอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วน Mercedes-Benz อี คิว เอส ห้าร้อย โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Premium ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าซีดานของ Mercedes-Benz นะครับ ราคาล่าสุดจะอยู่ที่ หกล้านเจ็ดแสน บาท ทางฝั่งค่าย Audi นะครับ สำหรับ เอส ยู วี ไฟฟ้าจาก Audi อย่าง Audi คิว แปด ห้าสิบ e-tron Sportback Quattro S-Line ที่มากับมอเตอร์ให้พละกำลัง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร วิ่งได้ไกล ห้าร้อยห้า กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Audi คิว แปด ห้าสิบห้า e-tron Sportback Quattro S-Line Black Edition ที่มากับพละกำลัง สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตร วิ่งได้ไกล หกร้อย กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Audi e-tron จี ที Quattro นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท และ Audi e-tron จี ที Quattro Performance ราคาจะอยู่ที่ หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ส่วน Audi อาร์ เอส e-tron จี ที Quattro นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าล้ ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท สำหรับแบรนด์ BMW นะครับ ราคาของ BMW ไอ เอ็กซ์ สอง xDrive สามสิบ M Sport ที่มาพร้อมกับพละกำลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ นิวตันเมตร วิ่งได้ไกล สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง การชาร์จ มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี จะอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งจะมาพร้อมแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard BMW ไอ สี่ ในรุ่น eDrive สามสิบห้า M Sport ราคาจะอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ BMW ไอ สี่ เอ็ม ห้าสิบ ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท BMW ไอ ห้า รุ่น eDrive สี่สิบ M Sport ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ BMW ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ xDrive ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน BMW ไอ เจ็ด นะครับ ในรุ่น xDrive หกสิบ M Sport First Edition ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท BMW ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และ BMW ไอ เจ็ด xDrive หกสิบ M Sport Grand Lusso ราคาจะอยู่ที่ แปดล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก็ยังคงมาพร้อม บี เอส ไอ Standard รับประกันตัวรถ สี่ ปีไม่จำกัดระยะทาง และรับประกันแบตเตอรี่ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ส่วน BMW ไอ เอ็กซ์ xDrive สี่สิบ ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท BMW ไอ เอ็กซ์ xDrive ห้าสิบ Sport ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนแบรนด์ Porsche นะครับ อย่าง Porsche Macan โดยรุ่นเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ Porsche Macan ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ Porsche Macan โฟร์ ราคาอยู่ที่ ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท Porsche Macan โฟร์ เอส นะครับ ราคาอยู่ที่ หกล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท และ Porsche Macan Turbo นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งรุ่นที่อัปเดตล่าสุดของ Porsche Macan นะครับ ที่เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ Porsche Macan และ Porsche Macan โฟร์ เอส นะครับ ส่วน Porsche Taycan นะครับ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ หกล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท ไปจนถึงรุ่นใหม่นะครับ นั่นก็คือ Porsche Taycan Turbo จี ที นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบสี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท และ Porsche Taycan Turbo จี ที with Visage Package นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สิบสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เช่นกันครับ ส่วนรถยนต์สไตล์วากอนอย่าง Porsche Taycan Cross Turismo จะมีรุ่นเริ่มต้นตั้งแต่ Porsche Taycan โฟร์ Cross Turismo นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท Porsche Taycan โฟร์ เอส Cross Turismo นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท และ Porsche Taycan Turbo Cross Turismo นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งกลับมาเปิดตัวในประเทศไทยนะครับ อย่าง Chery Omoda และ Jaecoo ที่เพิ่งได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับ อย่าง Omoda ซี ไฟว์ อี วี ที่มาพร้อม สอง รุ่นย่อยนะครับ โดย Omoda ซี ไฟว์ อี วี Long Range Plus ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Omoda ซี ไฟว์ อี วี Long Range Ultimate นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Jaecoo นะครับ ก็มากับ Jaecoo หก ซึ่งมีอยู่ สอง รุ่นย่อยนะครับ โดยเป็นรุ่น Jaecoo หก ขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Jaecoo หก อี วี นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ก็เห็นหลายๆคนสับสนระหว่างแบรนด์ Chery และแบรนด์ Geely นะครับ ซึ่งแบรนด์ Chery เคยเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยแล้วครั้งหนึ่งนะครับโดยรุ่นเด่นก็จะเป็น Chery คิว คิว ก่อนจะหยุดทำตลาดในประเทศไทยนะครับ และกลับมาทำตลาดอีกครั้งในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า อี วี มาที่แบรนด์ Neta กันบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสในเรื่องของ Neta V โฉมแรกนะครับที่มีการเคลียร์สต็อกในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งล่าสุดนะครับไปเห็นคนมาโพสต์ในกลุ่มของ Neta นะครับ ได้มาในราคาที่คุ้มค่ามากโดยอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งถ้าหากใครสนใจในราคา Neta V เคลียร์สต็อกนะครับ ก็ลองไปเช็คตามโชว์รูมก่อนได้นะครับ ส่วน neta v ทู ปรับราคาแล้วนะครับ โดย neta v ทู รุ่น Light ราคาล่าสุดเท่าที่เห็นนะครับ จะอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และ neta v ทู รุ่น Smart นะครับ ราคาเท่าที่เห็นล่าสุดนะครับ จะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน NETA X ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ก็มากับ สอง รุ่นย่อย โดย NETA X รุ่น Comfort นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และ NETA X รุ่น Smart นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และเท่าที่เห็น feedback การเปิดตัวของ NETA X ทั้ง สอง รุ่นย่อยนี้นะครับ ก็เห็นว่าได้รับความนิยมจากคนไทยไม่น้อยเลยทีเดียว มาต่อกันที่แบรนด์ Volvo กันบ้างนะครับ ซึ่งทาง Volvo ล่าสุดก็มีการเปลี่ยนชื่อรุ่นใหม่นะครับ จาก Volvo ซี สี่สิบ และ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ นะครับ มีการเปลี่ยนชื่อเป็น อี ซี สี่สิบ และ อี เอ็กซ์ สี่สิบ พร้อมเปิดตัวรุ่นใหม่นั่นก็คือ Black Edition โดยราคาของ Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ Ultra นะครับ รุ่น Single Motor ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วน Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ Ultra Twin Motor นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และ Volvo อี เอ็กซ์ สี่สิบ Ultra Twin Motor Black Edition ราคาจะอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ส่วน Volvo อี ซี สี่สิบ Ultra Single Motor นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองล้านเก้าหมื่น บาท Volvo อี ซี สี่สิบ Ultra Twin Motor ราคาจะอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท และ Volvo อี ซี สี่สิบ Ultra Twin Motor Black Edition นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ส่วน Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่เช่นกัน ก็มาพร้อมกับ สาม รุ่นย่อยนะครับ โดยรุ่น Single Motor Extended Range นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ Ultra Single Motor Extended Range นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท และ Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ Ultra Twin Motor Performance นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนแบรนด์ Lotus นะครับ จะมี เอส ยู วี ไฟฟ้าอย่าง Lotus Eletre นะครับ ก็มากับ สอง รุ่นย่อย อย่าง Lotus Eletre S นะครับ ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท และ Lotus Eletre R นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หกล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าซีดานอย่าง Lotus Emeya นะครับ ก็มากับ สอง รุ่นย่อยเช่นกัน โดย Lotus Emeya S ราคาจะอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วน Lotus Emeya R ราคาจะอยู่ที่ หกล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท โดยตัวแทนจำหน่ายของ Lotus นะครับ นั่นก็คือ Wellness Automotive ตัวแทนจำหน่ายเดียวกับ Volvo Wellness มาต่อกันที่แบรนด์ Tesla กันบ้างนะครับ ซึ่งในประเทศไทยสำหรับ Tesla Model สาม ตอนนี้ก็เป็นตัว Facelift พร้อมฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับ โดยรุ่นเริ่มต้นขับเคลื่อนล้อหลังราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Long Range นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Performance นะครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน Tesla Model Y ถึงรูปร่างหน้าตาจะเหมือนเดิม แต่มีการปรับเปลี่ยนเป็นฮาร์ดแวร์ สี่จุดศูนย์ แล้วเช่นกันนะครับ โดยรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Long Range นะครับ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Performance ราคาอยู่ที่ สองล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าตัวเดิมกับตัวใหม่นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปหลักๆ มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหลักๆนั่นก็คือการเปลี่ยนจากการทำงานของกล้องพร้อมเซ็นเซอร์นะครับ จะเป็นการทำงานของกล้องความละเอียดสูงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งก็จะให้กล้องความละเอียดสูงมาถึง สิบสอง ตัวรอบคัน พร้อมการประมวลผลแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และการรองรับฟีเจอร์ใหม่ๆ ของ Tesla ในอนาคต มาที่แบรนด์ Zeekr กันบ้างนะครับ ซึ่งก็มีข่าวว่า Zeekr จะเริ่มเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า เอ็ม พี วี อย่าง Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า แล้ว ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนที่เปิดตัวไปแล้วนั่นก็คือ Zeekr X Compact เอส ยู วี ไฟฟ้า โดยมากับ สอง รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือ Zeekr X Standard Range ขับเคลื่อนล้อหลัง ซึ่งราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่ง แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Zeekr X Flagship ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เพิ่งเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ พร้อมราคากันไปหมาดๆเลยนะครับ นั่นก็คือ XPeng ซึ่งก็ได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า XPeng จี ซิกซ์ นะครับ กับ สอง รุ่นย่อยในประเทศไทย โดยราคาของ XPeng จี ซิก Standard Range ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และ XPeng จี ซิก Long Range ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งก็มีข่าวว่ารถยนต์ไฟฟ้า XPeng นะครับ จะมีการเปิดตัว เอ็ม พี วี ไฟฟ้าสุดพรีเมียมเร็วๆนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่าง XPeng เอ็กซ์ ไนน์ มาที่ค่ายเกาหลีกันบ้างนะครับ อย่าง Hyundai ซึ่ง Hyundai นะครับ ก็มีข่าวแว่วๆมาว่าจะเตรียมตั้งฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ และตอนนี้ก็มีการจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยถึง สอง รุ่น โดยรุ่นแรกที่เปิดตัวในไทยนะครับ ก็จะเป็น Hyundai Ioniq ไฟว์ ที่มากับ สาม รุ่นย่อย ซึ่ง Hyundai Ioniq ไฟว์ รุ่นพรีเมียมนะครับ รุ่นเริ่มต้น ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Hyundai Ioniq ไฟว์ Exclusive นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Hyundai Ioniq ไฟว์ First Edition นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งทาง Hyundai นะครับ ก็รับประกันแบตเตอรี่ไฟฟ้าแรงดันสูงนะครับ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร รับประกันตัวรถ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีค่าแรงเช็คระยะครั้งที่ หนึ่งถึงสิบ นาน สิบ ปีนะครับ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร สิทธิประโยชน์เข้ารับบริการ วี ทู วี สอง ครั้งต่อปีนะครับ และบริการรถยกรถลากไม่จำกัดจำนวนครั้งในระยะเวลา ห้า ปี และฟรี Home Charger ส่วนซีดานไฟฟ้าอย่าง Hyundai Ioniq ซิก นะครับ ก็จะมา หนึ่ง รุ่นกับราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาต่อกันที่แบรนด์เกียกันบ้างนะครับ ซึ่งก็นำรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทยถึง สอง รุ่น โดยรุ่นแรกนะครับนั่นก็คือ Kia อี วี ไนน์ ที่มากับ สอง รุ่นย่อยนะครับ โดยจะมี Kia อี วี ไนน์ Earth Long Range ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Kia อี วี ไนน์ จี ที Line Long Range ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตามด้วยการเปิดตัว Kia อี วี ไฟว์ ในช่วงมอเตอร์โชว์นะครับ ที่มากับ สี่ รุ่นย่อยนั่นก็คือ Kia อี วี ไฟว์ รุ่น Light Standard ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Kia อี วี ไฟว์ รุ่น Air Standard ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Kia อี วี ไฟว์ Earth Long Range ขับเคลื่อนล้อหน้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และ Kia อี วี ไฟว์ Earth Exclusive Performance ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ จ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนแบรนด์มินินะครับ ก็เพิ่งเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า สอง รุ่นใหม่ เมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ โดยเป็น Mini Cooper เอส อี ในราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ Mini Aceman Cooper เอส อี ในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับแบรนด์ จี เอ ซี AION นะครับ รุ่นที่เปิดตัวเป็นรุ่นแรกก็เริ่มมีการปรับราคาและเพิ่มรุ่นย่อยนะครับ ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ โดย จี เอ ซี AION Y Plus สี่หนึ่งศูนย์ Premium นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท จี เอ ซี AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ Elite นะครับ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และ จี เอ ซี AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนซีดานไฟฟ้าอย่าง จี เอ ซี AION อี เอส นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน บาท ซึ่งก็มีข่าวว่าทาง จี เอ ซี AION นะครับ อาจจะมีการเปิดตัว จี เอ ซี AION V ในประเทศไทยด้วยเช่นกันส่วน จี เอ ซี AION Hyper นะครับ ก็จะมีรุ่นที่เตรียมเปิดตัวในประเทศไทยอย่าง จี เอ ซี AION hyper ht เร็วๆนี้ และซูเปอร์คาร์อย่าง จี เอ ซี AION Hyper เอส เอส อาร์ นะครับ ก็มีการเปิดตัวพร้อมราคาแล้ว ซึ่งเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ โดยราคาของ จี เอ ซี AION Hyper เอส เอส อาร์ จะอยู่ที่ เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ จี เอ ซี AION Hyper เอส เอส อาร์ Sprint ราคาจะอยู่ที่ แปดล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรถยนต์ที่สามารถทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงร้อย ได้ในไม่ถึง สอง วินาที และราคาไม่ถึง สิบ ล้านบาทนะครับ ก็น่าจะมีเพียงรุ่นนี้รุ่นเดียว และแบรนด์สุดท้ายที่จะพูดถึงกันในวันนี้นั่นก็คือแบรนด์ ORA ซึ่งก็มี ORA Good Cat Spec ประกอบไทยแล้วนะครับ โดยมาพร้อมกับ สาม รุ่นย่อยนั่นก็คือ ORA Good Cat Pro ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ORA Good Cat Ultra นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ ORA Good Cat จี ที นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วน ORA ศูนย์เจ็ด นะครับ ที่มากับ สาม รุ่นย่อย โดย ORA ศูนย์เจ็ด รุ่น Long Range นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ORA ศูนย์เจ็ด Long Range Ultra นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ ORA ศูนย์เจ็ด Long Range ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งแบรนด์ ORA เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าราคาเขาแข็งมากๆเลยนะครับ แทบจะไม่มีการปรับเปลี่ยนราคาตามคู่แข่งก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตราคารถยนต์ไฟฟ้ารวมถึงแนวโน้มการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของแต่ละค่ายนะครับ และนอกจากแบรนด์ต่างๆที่กล่าวมาแล้วนะครับ ยังมีแบรนด์ใหม่นะครับที่เตรียมเข้ามาเปิดตัวในประเทศไทย และรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ด้วยเช่นกัน ซึ่งเท่าที่ทราบนะครับก็จะมีแบรนด์ Leap Motor นะครับ รวมถึงแบรนด์ Geely และก็ไม่แน่ใจว่าจะมีรุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆ อีกหรือไม่นะครับ ส่วนแบรนด์ญี่ปุ่นแต่ละแบรนด์นะครับ อันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าพักหลังมีการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยรุ่นไหนบ้าง ซึ่งทางเรานะครับก็ไม่ได้รังเกียจแบรนด์ยานยนต์ญี่ปุ่นแต่อย่างใด หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed Where I come from, NEOTECH_THAILAND.